เอ่อเจอ อากาศที่ หนาวๆนิดๆนะครับเราต้องระวังตัวเองเขาบอกต่อจากนี้จนถึงปีใหม่ หนูจ๋าฟังดีๆนะใครมีญาติอยู่ทางภาคใต้พายุเข้า ลมมรสุมทางฟิลิปปินส์นี่เข้ามาบับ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  ทางภาคเหนือของเราเนี่ยคือประเทศจีนลมมรสุมอีกลูกหนึ่ง ลมหนาว เข้ามาปับปับปับปะทะกัน พัดจากภาคเหนือมาภาคอีสานดันลมจากฟิลิปปินส์อยู่ไปภาคใต้ภาคใต้ฝนตก โอเคนะมีมรสุมสองลูกภาคเราจะเริ่มหนาว เมื่อคืนท้องฟ้าโปร่งนะครับแถวภาคกลางภาคตะวันออกภาคใต้ลมฝนยังมีภาคเหนือก็เริ่มหนาวครับ นะครับโคราชก็จะเริ่มหนาวครับ เธอสังเกตไหมพอปีใหม่ปุ๊บ หนาวจะมาเยือนนะครับเพราะฉะนั้น หนาวมาแล้วดูแลตัวเองเสื้อผ้าใคร อยากมีเสื้อหนาวไม่มีกระตัง บอกแล้วคุณจะหาเรียรายให้ หาประกาศทางประชาสัมพันธ์เผื่อมีเพื่อนฝูงอยากจะมาบริจาคให้เป็นสิ่งที่ดีครับอาจารย์ครับผมหนาวครับจะทำยังไงครับมาบอกได้ อ่าเราจะตั้ง เวทีหาบริจาคเสื้อผ้าให้นะครับเป็นเสื้อผ้าอาจจะมือสองมือหนึ่งก็แล้วแต่นะครับ สัปดาห์หน้า วันที่เท่าไหร่ครับ วันศุกร์ที่ เก้า เอ้ยวันศุกร์ที่อะไรนะสิบ วัน วันศุกร์ที่เก้าเสาร์ที่สิบอาทิตย์ที่สิบเอ็ดวันจันทร์ที่สิบสองฟังคุณดีนะลูกนะ ราชการหยุดสามวัน เสาร์อาทิตย์จันทร์ หยุดโรงเรียนหยุดแล้ววันจันทร์ ไม่ได้เรียนแล้ว แต่ งานเอกชนเขายังเปิดอยู่นะครับงานเอกชนยังเปิดอยู่เพราะฉะนั้นเผอิญโรงเรียนเรามีงานหนึ่งร้อยปีศรีธานีวันอาทิตย์ คุณครูอาจจะไหว้วานพวกเรา มาช่วยงานโรงเรียนบางคน บางคนเช่น นักเรียนม.ปลายหรือกรรมการนักเรียนช่วยเดินโต๊ะเอาอาหารมาให้ตามโต๊ะต่างๆนะครับลูกโรงเรียนจะมีสื่อมารยาทเพราะนั้นก็หรือจุดอื่นๆครับอาจจะมีนางรำสักชุดหนึ่ง รำบนเวทีอย่างนี้เป็นต้นนะครับเพราะนั้นก็ฝากแจ้งแล้วก็บอกว่าผู้ปกครองท่านใด อยากจะมา ร่วมงานร้อยปีไม่ใช่ศรีธานีก็ได้ตอนนี้ได้เกือบสองร้อยโต๊ะแล้วครับเหลืออีกหนึ่งร้อยโต๊ะเชิญชวนนะครับมาหาคุณครูคนนี้ครับคุณครูห้องนี้นี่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 ห้องอะไรนะห้องงบประอะไรนะงบประมาณคุณครูยุพิน ครูยุพินครับผมอยากจะจองผู้ปกครองผมหมู่บ้านผมจองสองโต๊ะครับติดต่อยังไงยังไม่ต้องจ่ายเงินก็ได้ นี่บางคนตอนนี้กำลังแบบ ขายข้าวขายปลากำลังเกี่ยวข้าว มาจ่ายหน้างานวันที่สิบเอ็ด ช่วงก่อนเข้างานก็ได้ มาสักสี่โมงห้าโมงกำลังถ่ายรูปจะมีนี่เนี่ยเครื่องประดับประดามีโต๊ะถ่ายรูปมีเต็นท์นี่มองเห็นไหมลูกนี่นี่เนี่ยเข้าทางลานนี่เนี่ยเข้าประตูสองเนี่ยโอ้โหถ่ายรูป คุณครูเราก็สวยงามใส่ชุดราตรีระยิบระยับโอ้โหไปดูภาพที่แล้วสวยมากนะลูกนะเชิญชวนเชิญชวนนะครับอ่ะเรื่องจองสถานที่ วันนี้ครูคงจะหมดแค่นี้นะวันนี้ครับที่แจ้ง วันนี้มหนึ่งมหนึ่งอยู่ไหนครับยกมือครับ โอ้มหนึ่งวันนี้ชั่วโมงที่หนึ่งคุณครูวิทยาขออนุญาตนักเรียนสองนักเรียนมหนึ่งคุณครูครับคุณครูที่สอนมหนึ่งทุกห้อง จะซ้อมกิจกรรมการ เข้าประจำกองลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่โรงเรียนโนนสูงศรีตรงหอประชุมครับชั่วโมงที่หนึ่งนี้นะครับเดี๋ยวครูยาจะบอกวางกระเป๋ายังไงฝากคุณครูไปเช็คชื่อนักเรียนหอประชุมด้วยนะครับที่สอนชั่วโมงที่หนึ่งนะครับคงจะฝากไว้เพียงเท่านี้อย่าลืมนะครับเจอหน้าทักทายยิ้มแย้มแจ่มใสด้วยคำว่าสะเลยนะ สวัสดีครับสวัสดีค่ะคุณครูครับคุณครู ถือของหนักจังเลยคุณครูมีอะไรผมช่วยไหมครับนะครับลูกฟ้าขาวมีวินัยนะครับแต่งกายดีและมีวินัยด้วยนะครับเดี๋ยวคุณครูศรีศักดิ์จะมาพูดคุยกับพวกเราสักหน่อยนะครับเรื่องกีฬาเชิญครับ